คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับใกล้กับโรงเรียนหินดาดวิทยานะครับ ห่างจากบริเวณประตูทางเข้า โรงเรียนหินดาดวิทยานะครับมาประมาณ สองร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินนะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับใกล้กับ โรงเรียนหินดาดวิทยานะครับ ห่างจากบริเวณประตูทางเข้า โรงเรียนหินดาดวิทยานะครับมาประมาณ สองร้อย เมตรแค่นั้นเองนะครับ แปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นหนังสือรับรองการทำประโยชน์นะครับนสสามกคุดเขียวนะครับเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ หน้ากว้างนะครับหนึ่งช่วงเสาไฟฟ้านะครับหรือสี่สิบเมตรนะครับยาวตรงไปจนถึงด้านท้ายก็สี่สิบเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ที่ดินของเรานะครับ อาจะยกเป็นร่องนะครับเป็นร่องคันคลองนะครับเป็นร่องสวนนะครับปลูกเป็นมะม่วงไว้นะครับ เจ้าของนะครับเจ้าของอยู่ไกลนะครับไม่ได้มีเวลามาดูแลนะจึงต้องการ ขายนะครับให้กับท่านที่สนใจอยากจะมีที่ดินติดถนนสี่เลนนะครับทำเลดีๆนะครับเอามาไว้สร้างบ้านนะครับทำธุรกิจค้าขายได้นะครับอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลหินดาดนะครับอำเภอห้วยแถลงนะครับจังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวผมจะพาเดินชี้แนวเขตแปลงที่ดินนะครับ ด้านนี้นะครับ ตรงไปเนี่ย จะเป็นอำเภอจักราชนะครับของเราจะอยู่ ห่างจากตัวอำเภอจักราชนะครับ มาประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับก็ประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร ของเราจะอยู่ฝั่งขาเข้าตัวเมืองโคราชนะครับด้านนี้นะครับจะเป็นโรงเรียนหินดาดวิทยา แล้วก็จะเป็นสถานีรถไฟหินดาดนะครับ เป็น บริเวณสี่แยกนะครับสี่แยกขาหมูหินดาดนะครับอยู่ห่างจากนี้ไปก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ สามารถเดินทางต่อไปยังอำเภอพิมายนะครับเลี้ยวซ้ายบริเวณสี่แยกเนี่ย ไปอำเภอพิมายนะครับ ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เดินทางไปยัง ถนนมิตรภาพนะครับบริเวณแยกตลาดแคของอำเภอโนนสูงเนี่ย ก็ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะครับ จุดเริ่มต้นแนวเขตของเรานะครับ จากเสาไฟฟ้าต้นนี้นะครับ ไปยังเสาไฟฟ้านะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ หน้าแปลงนะครับจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ ของเราจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะครับที่ดินหันหน้ามาทางทิศเหนือ ลักษณะของที่ดินนะครับจะเป็นร่องสวนนะครับปลูกมะม่วงไว้นะครับมีอยู่หลายต้นนะครับน่าจะประมาณสัก ยี่สิบ ต้นได้นะครับเป็นร่องสวนนะครับที่ดินเป็นสภาพเดิมๆนะครับอยู่ต่ำกว่าถนน ประมาณสัก แปดสิบ เซนติเมตรนะครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจาก เป็นถนน ทางหลวงแผ่นดินนะครับเส้นหลักเชื่อมระหว่าง โคราชนะครับไปยัง บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ปลายทางที่อุบลราชธานีนะครับสำหรับถนนหมายเลขสองสองหกหรือว่าถนนเพชรมาตุคาเส้นนี้นะครับ ที่ดินของเราจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับหน้ากว้าง สี่สิบ ยาว สี่สิบ เมตรมาจนถึงเสาไฟฟ้าต้นนี้เลยนะครับ ราคาที่ทางเจ้าของตั้งไว้นะครับ ยกแปลง หนึ่งล้านห้าแสนบาท เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นที่ดินทำเลดีติดถนนสี่เลนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหกนะครับเป็นเส้นหลักด้วยนะครับเป็นแนวต้นมะม่วงนะครับมาปรับปรุงมาดูแลต่อได้นะครับหรือจะมาเคลียร์พื้นที่นะครับถมดินนะครับเปิดกิจการค้าขายทำเป็น เต็นท์รถนะครับหรืออู่ซ่อมรถนะครับหรือจะเป็นบ้านสวนค้าขายของส่งนะครับขายวัสดุก่อสร้างนะครับเนื้อที่กำลังพอดีนะครับอยู่ใกล้กับ โรงเรียนหินดาดวิทยานะครับมาประมาณสัก สองร้อย เมตรนะครับประมาณนี้นะฮะ ท่านใดสนใจนะครับสามารถปักหมุดมาที่โรงเรียนหินดาดวิทยาอำเภอห้วยแถลงได้นะครับของเราจะอยู่ ก่อนถึงตัวอำเภอห้วยแถลงนะฮะประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมา ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับการเดินทางก็จะต้องผ่านอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจากตัวเมืองโคราชมาจะผ่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอจักราชนะครับของเราจะอยู่ ห่างจากตัวอำเภอจักราชมา สิบห้า กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับพื้นที่บริเวณนี้ไม่มีประวัติน้ำท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล สองร้อยห้า เมตรเลยนะครับฝั่งตรงกันข้าม จะเป็นทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับราชสีมาอุบลนะครับ ห่างจากสถานีรถไฟนะครับบริเวณ แยกขาหมูหินดาดนะครับ น่าจะประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับจะมีสถานีรถไฟหินดาดอยู่ใกล้ๆนะครับตลาดหินดาดนะครับเทศบาลนะครับอยู่ใกล้ๆแปลงของเรานะครับประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลเมตร คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ